ชื่อของนั้นปีนให้ไปที่นี่ต้ม
อ๋อหมู่ลาวก็ครับสวัสดีครับเป็นเป็นทาง YouTube ของลุงนุ้ยครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ลุงนุ้ยกับผานโจ้ก็ได้มาต้อนรับปีใหม่เนาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาจุดไอ้ผู้จุดบอกไฟเนาะต้อนรับปีใหม่อ่ะจุดเลยเจาะจุดเลย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ต้อนรับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับครับครับอ้าวพร้อมหนึ่งสองสาม <laughs> อ้าวเดินถอยหน่อย ไปแล้วครับ ผลงานบอกแหลก เสียงดังฟังชัดครับ อ้าว เก็บบอกที่สอง เสียบ อ่าจี้กลางต้งครับ ชิวๆค่ะเขาเล่นในในพื้นที่ของเขาเนาะ <laughs> เอายาวขึ้นไปส่งขึ้นไปส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป
เอ๊ะเลย
เออเอาหางเสียบลงไปเลย
เออเออ
อ่าหย่อนลงมาหย่อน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 ลงมา อืม <laughs> หมา หมาโน่นโน่นโน่นอ้าวพร้อม จุดได้พระเอกของเขา คือผานโจ้นี่ผานโจ้เป็นพระเอก ครับสุขใดไหนเท่า ชีวิต ปีใหม่เนาะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
บอกนี่งาม
อ่า
ของนี่งาม
ครับผมครับครับอลังการงานสร้างครับ อ้าว ที่สามเสียบ <laughs> ซึมเหล้าน้อยๆกิน กินลาบ
หลับปลาหลับป่า
ลาบปลาบอกลาบปลาบอกไว้นี่นะ
หลับป่าบอก
เออมา มาจุดตรงพานโจ้วันนี้หมดละบ่ทิ้งบ่กัน
เยี่ยมสองบอก
อ่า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 เอาพร้อม
เอาละ
อ่า
อ่าเป็น คือโจกคือลาบแล้วก็อัน
อ่าเออไอ้เจ้าแม่ตะเคียน
ปล่อยเคาะปล่อย ปล่อยเคาะปล่อยอันนี่ไป
บอกคอบอกโจกบอกลาภลูกเล่าเขาแป้งเออ
เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง จะได้เอาหมอลำมา โอ้ออกนี่ย่อยว่ะ
ต่ำ ใหญ่ลง
อืม มันตกสิบ้านมันก็ดีมาโห
มาจาก บ่มาจบมา
มันตกอ่า
จากนั้น นี่มันจันมันจันหนัก
ปุ่นอ่ะ <laughs> อ่า
จันจันไม่เยอะ
บอกที่สี่ เอ้แต่ตัดบ่แห้ง
อืม
ย่อยแต่ตัดบ่แห้ง <laughs> อ่า เออ เออสวัสดี
โอ้นี่งามงาม
นะ เออถ้าย่อยไปก็ดีกัน ตะกี้ให้ให้ตัด ที่เอ็กซิเดนตัดเนี่ย
เออ ใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
แต่บอกตะกี้ที่มันย่อยลงดินมันได้ ถ้าตัดได้หมด
เออแล้ว
อืมอืม
อันนั้นอันพับ พับไปเลย
หางหักจ้ะ
เออหันหักแกพับไป
หนอ
พับโป๊กก็เสียศูนย์แล้วนั่น
อืมอืม
ไปแล้ว
แต่มันย่อยไก่อยู่ตก สวนข้าวโพดเขาอย่างปุ่นเปิ่นปุ่นอ่ะ
โอ้ย เลยมันใจ
อ่าโอเคเอาจุด ครับเจ้าแม่ตะเคียนหน้าพ่อนะครับวันคืนวันที่หนึ่งหน่อย
เออโชคดีเด้อ อันนี้บอกอันสุดท้ายละเออโชคดีของเฮาอยู่อยู่นี่มีชุกเลือปล่อยส่ง
เออ ขอมาเข้าฝันบอกเลขแดงๆมา
ปล่อยเข้าปล่อยหยะน้ำเลย
เออ
โอ้โห
เออครับครับสวัสดีครับเป็นเปลี่ยนทางยูทูบครับ
นี่งามงามงาม
วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกดไลค์กดแชร์ลงด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
เด้อ อ๋อที่ญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่านี่พระเอกของเขาในวันนี้นะ <laughs> พระเอกประจำกองครับครับสวัสดีครับ